นิทานเรื่องฤาษีตักน้ำให้สัตว์ป่ากิน สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ ณ กรุงพาราณสี มีพราหมณ์คนหนึ่งเกิดในตระกูลอันสูงศักดิ์ มีความฉลาด เป็นคนที่รักษาศีลธรรม เข้าไปเรียนในสำนักทิศาปาโมกข์ พอเรียนจบก็ออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ มีฤาษีเป็นบริวาร 500 คน ในฤดูแล้งป่าแถบนั้นเกิดความแห้งแล้ง น้ำในแม่น้ำแห้งขอด สัตว์ป่าทั้งหลายไม่มีน้ำกิน พากันเดือดร้อนทั้งป่า พระฤาษีเกิดความเวทนาสงสารแก่สัตว์ทั้งหลาย จึงตัดไม้มาทำรางสำหรับใส่น้ำให้สัตว์ป่ากิน ในทุกๆเช้า ฤาษีจะตักน้ำใส่รางตลอดไม่ขาด สัตว์ต่างๆก็ลงมากินน้ำตลอดทั้งวัน ท่านจึงไม่มีเวลาออกไปหาผลไม้มากิน แต่เพราะอยากจะช่วยสัตว์ป่าทั้งหลายนั้น ท่านจึงต้องอดทนเอา สัตว์ป่ารู้อย่างนั้น จึงบอกเพื่อนๆ ให้เอาผลไม้ติดมือมาด้วย เพราะว่าท่านฤาษีไม่มีเวลาออกไปหาผลไม้ สัตว์ป่าจำนวนมากนำผลไม้ติดมือมา ทำให้ผลไม้นั้นเหลือทุกวัน ลำพังท่านกินคนเดียวก็คงไม่หมด โดยเฉพาะมะม่วงนั้นมีมากมาย ท่านจึงแบ่งปันให้พระฤาษีทุกองค์ได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า พวกเราอาศัยฤาษีที่มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ทำให้ฤาษีอีก 500 คน อิ่มท้องโดยไม่ต้องออกไปหาอาหาร คนเราควรมีความพยายาม ผลของความพยายามทำให้ฤาษีตนนี้สบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เกิดเป็นคนควรเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน